สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมเครื่องตัดหญ้า4จังหวะ ฮอนด้า GX22 นะครับเบนซิน4จังหวะ 22 cc นะ22 cc ญี่ปุ่นแท้เลย นะครับใส่แฮนด์ซิ่งให้เรียบร้อย นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในตัวของนักเรียนทรัพย์ศิริวิทยาที่ทำเมื่อวานนั่นก็คือการผ่าบริการใหม่หมดแล้วข้างในเปี้ยเลย 100% เลยฮะคุณผู้ชมครับ ราคาเดี๋ยวแบ่งปันที่ 4,300 รวมส่งนะ 4,300 บาทรวมส่งนะครับ4จังหวะใครที่ชื่นชอบอันนี้ผมติดหัวเอ็นมาให้ด้วยนะ นี่ ติดหัวเอ็นมาให้ด้วยก็ไปเปลี่ยนเป็นใบมีดก็ได้นะครับ คันเร่งก็แฮนด์ก็เป็นลักษณะแบบ เท่ๆหน่อย ตามสไตล์วัยรุ่นตอนปลายวัยรุ่นตอนปลายเขาจะชอบแบบนี้นะครับเท่ๆคันเร่งก็จะเป็นไกเร่งของโรบิน04นะครับ4จังหวะนะฮะสภาพดีมากเลยฟังเสียงดูก่อนสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ นี่ ลองตัดเอ็นดูก่อน นี่ คือขอไม่ตัดแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอุปกรณ์ป้องกันมาเอ็นมันกระเด็นอันนี้แถมไปให้เลยใครซื้อแถมไปให้เลย เป็นกระปุกเอ็นอุ้ยกระปุกเอ็นแล้วก็ติดเอ็นทวิสมาครับจากญี่ปุ่นมาในนี้ยังมีเอ็นเหลืออยู่เยอะเลยนะแถมไปให้เลย จะเปลี่ยนใบมีดก็เอากระปุกเอ็นออกใส่ใบมีดได้เลยนะครับประกับมีข้างใน2อันละ ประกันให้120วันแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับของแถมเดี๋ยวจะเพิ่มสายสะพายให้เพิ่มสายสะพายให้ สภาพดีมากเลยใครทำหา Honda นะเอาไปใช้ยาวๆเลยฮะข้างในใหม่มากเลย นะครับบริการให้ 100% แล้วตัวนี้ แจ๋วๆเลยครับ 4,300 นะครับเก็บปลายทางเพิ่ม200ถ้าใครจะเก็บนะถ้าเกิดโอนก็ 4,300 สี่จังหวะก็ ติดง่าย เสียงนุ่ม น้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนทุกๆ50ชั่วโมงการใช้งานนะครับแค่นั้นเองครับการดูแลรักษาที่เหลือก็ ง่ายๆตัดเสร็จเอาน้ำมันออกให้หมดสตาร์ทจนดับหัวเกียร์อาจจะระบีทุก20ชั่วโมงการใช้งานแค่นี้เองครับพี่เครื่องจะอยู่กับเรานานๆไปแล้วครับสวัสดีครับ น้ำได้ยินเสียงน้ำ